แม่หมายเลขขออนุญาตนะคะยืนเหมือนเมื่อสักครู่
ก็ปีนขึ้นกระบะมาเลยสิคะ ฝนตกค่ะ
รางวัลชนะเลิศผู้เข้าประกวดผาแดงนางไอ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่
ตื่นค่ะนางงามตื่นค่ะ ตื่นค่ะพี่เลี้ยงตื่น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 ค่ะทุกคน Welcome to Titanic ทุกคนทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel Time Makeup นะก็เป็นการเปิดช่องอย่างเป็นทางการนะฮะแต่การแต่งตัวแบบไม่ทางการ เพราะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะทุกคนซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ vlog แรกนะคะที่ยังไม่เคยมีในช่อง Channel Time Makeup นั่นก็คือการที่จะพาทุกคนนะคะไปตะลุยหนึ่งวันกับการส่งนางงามนะซึ่งวันนี้นะเราก็พานางงามมาประกวดกันที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะทุกคน นะคะวันนี้นะคะ
เอาติดกูด้วย
<laughs> หน้าสดนี้แหละค่ะ วันนี้ก็ได้นะคะน้องกิกิกิวัดนางนวลนะคะกับ น้องแบมค่ะ
เย้สวัสดีเช้าที่สดใสครับ
เดี๋ยวไปดูกันตอนแต่งเลยดีกว่า แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเริ่มแต่งหน้าทำผมกันแล้วนะคะนี่คือตอนนี้ไฟไหม้มากนะคะเป็นเวลาบ่ายโมงซึ่งต้องมาถึงที่งานตอนกี่โมงสี่โมงเย็นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะตอนเสร็จแล้ววันนี้เราก็ได้ลูกสาวนะคะมาช่วยแต่งตัวนะน้องเต้เต้นะคะ เดี๋ยวไฟไหม้มากแล้วแบบทักทายหน่อยค่ะ หน้าสดไม่ไหวลูกสาว
เออนะสดไม่ไหว
โอเคค่ะตอนนี้นะคะตาก็เสร็จแล้วนะคะนี่ลูกสาวก็เริ่มรีดผ้าแล้วแล้วก็เริ่มแต่งหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกเดินทางนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเย็นนี้ เริ่มเลย ตอนนี้เราก็ถึงเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศคือแบบว่า ฉ่ำมาก <laughs> ก็ปีนขึ้นกระบะมาเลยสิคะ
โด อุ๊ยไม่ได้มันต้องนั่งไอ้นี่เอา คือกูกลัวมันเลอะไม่ใช่อะไรหรอก
ไฟไหม้แล้วค่ะตอนนี้ ไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้แล้วมีอะไรจะพูดกับคนดูไหมคะ
ติดตามกันด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวจะให้ ไอ จี ทิ้งไว้ทางด้านล่างนะคะทุกคน ฝนตกนะทุกคนจะได้ออกไปประกวดกี่โมงเนี่ย จ้าทุกคน
เขาไม่มีดนตรีให้เหรอเวลาเดินอ่ะ
ขึ้นเวทีแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะทีมทีมงานแจ้งนิดนึงได้ไหมคะ
วันนี้มีทั้งหมดสิบสามคู่นะคะทุกคนวันนี้มีทั้งหมดสิบสาม
มีดนตรีไหมครับมีดนตรีอีสานอะไรก็ยังดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผาแดงนางไอ่เราจะดูเหงาไปหน่อยอ่ะขอ
สวยมาก
กำลังแรงใจให้ผมด้วยนะครับ
เริ่มแล้วนะคะทุกคนเริ่มแล้วนะจ๊ะฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้เบอร์สามด้วยนะคะทุกคน
ขอบคุณครับ แม่เด้อ
หมายเลขต่อไปค่ะพี่กบค่ะหมายเลขสามค่ะนายนิวัฒน์นาคนวลและนางสาวกัญญนิตมั่งมี
เอาเลยครับผม
จากเทศบาลตำบลลานสักส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่ มาคนเดียวเหมือนมาทั้งอำเภอ
ออน มีออนซอนศิลป์ควายนาคาเฟ่ด้วย
อ่า
นี่นะคะ เทศบาลตำบลลานสักนะคะผาแดงนางไอ่หมายเลขสามนะคะ วันนี้เรามี
เทศบาลเทศบาลตำบลลานสักก็ท่านนายกเอ็มมาดิ
ค่ะ ตอนนี้ด้านบนเวทีก็มองด้านล่างลำบากเหมือนกันนะคะ
ฮะมืดไปหมดเลยครับ
เมืองอุทัยธานี
สะดุดไหมครับ
มีวัฒนธรรมดี มีประเพณีงาม ส่งล้ำอำเภอลานสัก สวัสดีค่ะ หมายเลขสาม แบม นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันจบการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กิหมายเลขสาม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์สาขานาฏศิลป์ไทยครับ
อันนี้โหให้กำลังใจใช่ไหมครับ
ตอนนี้เราก็กำลังเปลี่ยนชุดรอบที่สองอยู่นะคะทุกคน ต่อไปเป็นชุดนางไอ่ผาแดงนางไอ่นะไปฝากเป็นกำลังใจด้วยนี่ ฝนตกที่เราแฉะมาก งานร่มก็ต้องมานะคะคือสู้มาก เริ่มเลย ฝนก็ตกชุดก็เปลี่ยนเริ่มเลยจ้านี่บรรยากาศข้างหลังนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเป็นชุดผาแดงนางไอ่นะคะ สนับสนุนสปอนเซอร์ชุดโดยออนซอนสินนะคะในรอบนี้นะคะ
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ไปนั่งก่อนไหมเราอะ
เรียบร้อยค่ะวีแล้วหนึ่ง
ท่านปริญญาเกษตร การจัดการครั้งนี้ทาง
เรียบร้อยแล้วนะอ๋อ
ทางแล้วก็อปทหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นสามอำเภอหลักนะคะ
สวยมาก สวยมั่นใจไม่กลัวอย่าง
สวท
ผาแดงในยุทธวาปะ
หน่วย ต่างๆแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะได้ร่วม
ฝนตกค่ะ ไม่เสร็จกี่โมงแล้ว สามทุ่มสี่สิบแปดค่ะฝนก็ตก อ่า สู้ๆนะคะทุกคนฝนก็ตกประกวดก็ยังต้องประกวดนะขี้เลนไม่ไหวอ่ะขี้เลนอืม นั่งออมตั้งแต่กี่โมงแล้วทุ่มหนึ่งได้ไหม
สี่โมงค่ะมาถึงประมาณแบบ
ตั้งแต่สี่โมง ไม่ไหว
กรรมการครับอย่าดูเพลินนะครับ
ว่าค่ะพี่กบขา
และแล้ว ก็มาถึงหมายเลขสิบห้า
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสิบห้าด้วยค่ะ
มีสิบห้าคู่นะทุกคน
สุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ยฉันก็เปียก
เราขออนุญาตไปด้านหลังให้ช่างภาพเก็บภาพ
ทุกคนบรรยากาศ
เพราะยังไม่ได้เก็บภาพสิบห้าคู่เลยนะ
บรรยากาศแบบว่าฉ่ำม
อ้าว
อาเชิญค่ะ
าก
เฉียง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 
ระหว่างนี้ ให้ทางคณะกรรมการนะคะ
เดี๋ยวนะเฉียงไง
ได้รวบรวมคะแนนนะคะ
เออเฉียงแบบนี้เฉียงแบบนี้เฉียงเหมือนหมายเลขสามอ่ะเฉียงเฉียง ผาแดงผาแดงมาทางนี้
บรรยากาศตอนนี้นะทุกคนฝนตกไม่ไหว
ผาแดงอยู่ขวา ขวา
ทำหน้าที่พี่เลี้ยง
เฉียงรึบผาแดงขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้งสิบห้าหมายเลขด้วยครับ
เดี๋ยวให้ช่างภาพได้เก็บภาพก่อนนะคะเก็บภาพเรียบร้อยหรือยังคะ
อ้าว
ขวัญใจช่างภาพนะคะเงินรางวัล ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนะคะ หมายเลขอะไรดีคะ
กลัวกลัวกระจายอ่ะ
บอกใบให้นะครับหมายเลขสองตัวครับหมายเลขสองตัว นะครับ หมายเลขสองตัวนะครับพี่ปุ๊ก
ได้แก่ค่ะ
หมายเลขสิบห้าครับ
แสดงความยินดีกับหมายเลขสิบห้าด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบห้านะครับ
เป็นขวัญใจช่างภาพไปนะคะ
ผาแดงนางไอ่ขวัญใจช่างภาพครับ
และลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทได้แก่หมายเลข
เป็นเลขตัวเดียว เลขตัวเดียว
หมายเลข
หมายเลขแปดครับ
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขแปดด้วยค่ะรองชนะเลิศอันดับที่สองนะได้รับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทค่ะ พร้อมถ้วยรางวัลนะคะ
ไปแล้วนะคะทุกคนเหลืออีกสองตำแหน่งนะคะทุกคน
และรางวัลต่อไปค่ะพี่กบค่ะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท
มี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
ได้แก่
เลขตัวเดียวอีกแล้ว
เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทได้แก่หมายเลข
เลขตัวเดียวอีกแล้ว หมายเลขอะไรดีครับ ทายไม่ถูกหรอหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
และรางวัล
ชนะเลิศค่ะขอเสียงปรบมืออดีตผาแดงของเราก่อนค่ะท่านรองผู้ว่า
ท่านรองศาสตราจารย์ดรอลงกตวรกี ท่านชนะเลิศผู้เข้าประกวดผาแดงนางไอ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีคะ
สาม
หมายเลขตัวเดียวอีกแล้ว
สาม
หมายเลข
สาม
หมายเลข สิบหกครับ อ้าวไม่มี หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามค่ะ ยินดีด้วยค่ะ เชิญค่ะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะ นะคะ
สวยแล้วครับสวยแล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสามด้วยค่ะ จากเทศบาลตำบลลานสักส่งเข้าประกวดนะคะออนซอนสิงห์และวายนาคาเฟ่ส่งเข้าประกวดค่ะ เงินรางวัล
ขอความกรุณาทุกท่านด้วยนะครับ
เงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายกับผาแดงนางไอ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
คือสุดมากคือแบบ
ยืนด้านหลังนะคะ อ่า ผู้เข้าประกวด สิบห้า หมายเลขขออนุญาตนะคะยืนเหมือนเมื่อสักครู่นะ
คนขอบคุณมากนะคะ ดีใจมาก และดูสภาพงานตอนนี้ทุกคนคือฉ่ำมากแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเรามงแค่นี้ก็สบายใจแล้วค่ะ เอ้ทุกคนก็มงแล้วค่ะ ดีใจมาก ได้มาครอบครองแล้วนะคะ เดินผ่านในนางไอ่อุทัยธานีแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดู vlog ต่อไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ตอนนี้คือเสียงหายแล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทีมที่เราไปสู้กันในวันนี้นะคะแล้วก็ใครที่ชอบดูคลิปอะไรแบบนี้นะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน vlog หน้านะว่าเราจะไปประกวดที่ไหนนะสำหรับวันนี้นะลงลงค่ะ บ๊ายบาย